ศาสตร์ของเรานี่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาตลอด ที่มีคุณงามความดีและมีเมตตากรุณาปกป้องประชาชนไม่นั้นคอมมิวนิสต์ใหญ่ของรัสเซียก็จะพูดกับกับคุณเทิดภูมิได้ไง
แสดงว่า
นักการเมืองไม่เคยสู้เลย
นี่แหละ
อะไรที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ผมเป็นนักการเมืองแม่งเงียบหมดเลย
นี่แหละนี่แหละ
แต่ว่าเราให้สัตย์ปฏิญาณเวลาเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยให้สัตย์ปฏิญาณเสร็จก็ใส่ลงไปในกระโถนมันคือไม่รับผิดชอบเลย
หลาย
นี่นี่ น่าตำหนิไหมล่ะสัตย์ปฏิญาณไม่มีความหมายเลยทั้งๆที่อยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วก็พูดกันทุกคนเวลาเข้าสภาแต่มึงเคยปฏิบัติตามที่มึงลั่นวาจาหรือเปล่ามึง
หลาย เอาหลาย ไม่ปฏิบัติไม่ว่า
มึงพูดใส่กระโถนนี่หว่า
ออกแถลงการเห็นด้วยกับม็อบด้วยอย่างแรกคุณไม่ขอคุณก็ผิดแล้วล่ะอ่า
แต่ที่ผมคิดว่าที่ประชาชนรับไม่ได้ก็คือการขัดขวางกระบวนการเสด็จ
คือ
พวกคุณอาจจะสักหมื่นสองหมื่นคนคุณอาจจะไม่ชอบสถาบันพระมหากษัตริย์คุณอาจไม่ชอบรอสิบแต่คุณเคยถามหัวใจประชาชนหรือเปล่าว่าคนเนี่ยเขายังรักสถาบันพระมหากษัตริย์ไหม
ฮะ ฮะ รับไม่ได้
เหมือนอย่างเพราะฉะนั้นผมถือว่าการที่เขาไปขัดขวางกระบวนการเสด็จการ แสดงกิริยาวาจาไอ้อย่างนี้เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ไม่สอนจริงๆเนี่ย
โคตรพ่อโคตรแม่เลย
โคตรแม่โคตรพ่อไม่สอนจริงๆเลย
อ่าอ่าแต่ถ้าคุณจะบงการชีวิตคุณเองคุณก็ต้องถามไอ้คนที่อยู่อยู่อยู่เป็นอีกส่วนใหญ่ของสังคมด้วย
อ่า ประเทศนี้ไม่ใช่ของคุณคนเดียว
อ่า
ของผมตั้งเจ็ดสิบล้านคุณมีมีแค่หมื่นสองหมื่นคนแค่เนี้ย
ฮะ
จะไม่ได้คุณมาเรียกร้องสิทธิอะไรเลยคุณจะบริหารประเทศคุณบริหารเป็นเหรอ
ฮะเอาไหม
แต่ละตัวมองหน้าแล้วเนี่ย
แหมแกนนำผมไงแกนนำผมเป็นถึง
ถึงแกนนำเถอะไอ้ตัวที่แอบอยู่ข้างหลังมึงบริหารเป็นเลยคุณถามดิ
อืม โอ้โห
ก็เด็กเมื่อวานซื้อเนี่ยมึงก็ไปเรียนมากูก็ด็อกเตอร์เหมือนกันนะ
โอ้ยผมร่ำรวยนะผมทำธุรกิจจนร่ำรวยขนาดนี้เลยนะจะหาว่าผมบริหารไม่เป็นได้ยังไง
กูไปเรียนมาแล้วที่อังกฤษ ไม่เป็นหรอกครับไม่เป็นเชื่อผมเถอะครับมันไม่มีการบริหารเป็นศิลปะเป็นศาสตร์
ฮะ ครับ อ่า
คุณต้องมีประสบการณ์คุณต้องมีความรู้ไม่ใช่แหกปากพูดอย่างเดียวแล้วก็สร้างภาพพจน์ตัวเองแล้วขึ้นไปบริหารเนี่ยคุณจำชื่อกระทรวงทุกกระทรวงได้ป่ะ
ฮะ เออโถเงินผมเองหุ้นผมเองผมยังลืมเลยจะให้ผมไปจำชื่อกระ